สวัสดีบ้า
โยก็สวัสดีด้วยอีกครั้งนะครับอยู่กับผมเกียนเกมเมอร์คนเดิมนั่นเองแล้วเราก็อยู่กับกับใครบ้างเอ่ย
เกปุริ
โปเกตแปดเก้าค่ะ
นิวคุงครับผม
ผู้ที่จะทำลายล้างคุณครู
โซรา
แบงกาโมฮา
แบงกาโมตามสไตล์วู้
เออ เออ เยอะเลยวันนี้เราอยู่กับอะไรนะโหมด
เออ
เยียบ
ด่านบอลแลสนะครับ
บอลแล้วค่ะไม่ใช่กิ้งลงหลุมแล้วนะคะวันนี้เราจะมา
นะ
ใช่
กลิ้งตัวเราเองเลยค่ะ
กิ้งตกเหว
ใช่กิ้ง
กิ้งตก
แทน
ลงเขื่อน
กิ้งตก
บอล
แทน
ซึ่ง
เหว
เลสเป็นด่าน
กิฟก็เล่น
โอ้โห
แท็กซี่นะ
ไม่เป็น
ไปด้วย
ครับผม
นะคะไม่เคยเล่น
ไป
ไปด้วยไป
ดับเบิลยู เอ เอ เอส ดี ในการขับที่ขยับตัวแล้วก็พยายามอย่าให้ตก
เอาเฮ้ยเฮ้ย อันนี้นี่นี่นี่
จากเส้น
มัน
แอ
ทางอะไรอย่างนี้นะครับผม
ลื่นครับผมอย่าให้ตกก็พอ
นแมน
แล้วก็มีพวกแอปเปิลเอ้ยแตงโมต่างๆ
นี่ไงพระเอก
ว้าย
ได้
ไปแล้วหนึ่งคนไปแล้วสองคน
เก็บแต้ม ไปแล้วสามคน
เวรกรรม
ไปไหนโอ้คุณแม่ไปไหน
อ้าวแล้วผมมาทำไมตรงนี้วะเนี่ย
อยู่ในใจเธอไปอยู่ในเจอไทย
นั่นดิ คิดเหมือนกันเลย
นั่นสิ
คิดเหมือนกันหรือเปล่า
ปึ๊บ
ทำไมเวลามันถึงได้
เห็นเหมือนกันหรือเปล่า
ไปเร็วจังอะ
ด่านนี้ง่ายนะให้ผมดู
นั่นดิ
เฮ้ยไปแล้วนี่ไง
ด่านนี้ด่าน easy ครับผม
อือฮึ
เออ
ไม่รู้ว่า
นี่
ว้าว
easy สำหรับมันหรือเราบอก
easy นี่อันนี้ ด่าน medium ไม่ใช่เหรอ
เกปุริอยู่ไหนเกปุริ
เห็น easy
easy easy
โอ้เกปุริอยู่นู่นไปเลยไปเลย
อะไรวะ
อัน
เห็นเห็นเกปุริกำลังวิ่งวิ่งกลมๆอยู่
นี่นี่นี่ทางขวาทางขวา
เหมือนลูกบอลเหมือนแฮมสเตอร์ไหม
อืม
นั่น
ผม
คุณว่าไหม
นั่นน่ะเราต้องเราต้องกลิ้งตัวเราเองใส่ในนั่นอ่ะ
จะบักการ เล่นตัวละคร
สายเส้นชัย
เออตรงจุดจุดหมายจุดหมาย
เล่นตัวละครไม่ได้
เอาทางเกณฑ์มาจากไหนเนี่ย
จุดหมายเออ
ป๋อม
เกดวิ่งมาจากไหนแต่แซงไปแล้ว
เออ เออ
ตายกันดื้อเลย
โคตรไวโคตรไวพระเอกเดอะแฟต
เวรกรรม
เก็บแตงโมได้เยอะก็ดีได้คะแนนเยอะไปซื้อของได้
ใช่ค่ะ
ใช
เยอะนะ
่
ใช่เก็บเก็บ
แล้ว
อย่ามาโดน
เอ
อย่าแย่ง
แตงโมผม
บ
ผม
โอ้โห
โอ้
ไหลไปเลยอ๋อ
มีแตงโมผมมีเบี้ยว
ไปแล้ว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 
เอ้ยเกือบล่วง
แตงโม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 มันบักเฮ้ยเกือบ
เอ้ยแตงโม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 
แหลกเมื่อกี้เกือบ
แตงโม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 
อึ๊บ
ตาย
แตงโม
สวัสดีครับ
ว้า
เออ
เกิดอะไรขึ้นท่าน
ระวังมัน
อะไรอะไรอะไรเอ
ลงไปแล้วใช่ไหม
ไหลมากกว่าที่ควรจะเป็นนะจ๊ะ
อแตงโม แตงโมโอ้โหพี่
เติมจ้ะ
ไปดีกว่าเป็น
เกณฑ์นี่ยืนหยิบแตงโมเลยเออไปแล้ว
เออ
เยาวีมากเลยคุณแบงค์
เกปุริสู้สู้เกปุริสู้ตายเกปุริไว้ลายขับวางชนตู้
ใช่ ท่านกิ๊บพยายามไปอยู่
อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่
เกปุริ
แล้วคุณยิ้มไปวนไปเรื่อยๆ
ยังไง ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านกิ๊บจะไปถูกทางไหมเนี่ยวนไปวน
คืออะไร
วิ่งวนไปเลยวิ่ง
มา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วนไปเลย วิ่งวนไปเลยเกปุริไปทางนั้นแหละไปทางนั้น
ไม่ใช่ทางนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ทางนี้
ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งกิ๊บอีกฝั่งหนึ่งอะตรงข้ามกันเลย
เอา เออ
คุณเกณฑ์
โอเค
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
เกปุริไปเลยไปเลยฝั่ง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เดินไปท่านเดินไปท่าน
ตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามผมฝั่งตรง
เวลา
โอ้ย
ข้ามอีกทีนึง
นั่นแหละ
กิ๊บ
อัน
จู้เลย
สุดแรงครับผม
นี้ป่ะ
จู้เลย
ไปเลย
สุดแรง
อันนี้แหละเออ
ไปเลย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 
ใส่เกียร์หมาเลยกิ๊บอย่างนั้น
สี่
เร็ว
แหละ
สาม
เร็วเร็วเร็วสอง
อย่างนั้นแหละตรงไปเลย
สอง
ไม่ทันแล้วสอง
ตรงไปยาวเลย
หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ทันแล้ว
แอก
เออ
ไป
โอ้โหดไล่
โมย
ระเบิดเลยกำ
โอ้นะโอ้นะเกปุริ
งงทางอะไม่รู้
แตงโมหนึ่ง
ท่านแบง
ทางอะ
เนี่ยได้สิบห้าเหรียญนะคะ
อะไรครับ
ขโมยแตงโมไปเยอะจัง
แตงโม
เอ้ยล่วงเลยใช่ไหม
ไก่ลงไปข้างล่าง
แตงโมของท่าน
ดูแตงโม
เอาแตงโม
ครับแตงโมของผม
วางไกลโพ้นเออเออแตงโม
จากเราทำไม
เอามานี่
แตงโมแตงโม
มันล่วงเท่าไหร่ก็ได้หรอหรืออะไร
สามครั้งค่ะ
เปล่าเปล่าได้สามรอบ
สามรอบนะครับผม
ตายแค่สามรอบครับผม
ว้ายสองแล้ว
เอื้อ เอ้ยจะลืมไปลืม
ไปอีกรอบหนึ่งนี่แย่เลยนะ
มาทำทำไมเนี่ย
ไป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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเอาแตงโมเอาแตงโม
แตงโมด้วยก็ได้
ไปดีกว่าพี
เออแตงโมแตง่โมแตงโมลูกโตๆหวานๆให้รับ
สวัสดี
อ้าว
ประทาน
ครับ
แล้วตรงนี้เราเล่นไม่เป็นนะทำไมเราวิ่งวิ่งวิ่งแล้วมันก็มันไม่มีทางเหยียบแล้วมันจะไปยังไงอะ
ใจ
อ่ามันก็
เออ
ก็ต้อง
ต้องตายดิท่าน
ตาย
พยายามเดินไปทางเหยียบอะ
เราต้องไปทางที่มันมีทางเหยียบดิท่าน
ใช่ใช่ใช่มันมีทางอยู่
ไม่ใช่ตรงข้างบนอะตอนจุดแรกที่มีแตงโมสามมันลอยอยู่ที่ท้องฟ้า
อ๋
อ๋อตอนเราต้องไป
อันนั้นก็ต้อง
อ
เร็วๆมั้งเก๊กระโดดไป
พุ่งไปด้วยความเร็วที่สุด
พุ่งไปเลยพุ่งไปเลย
อืมพุ่งพุ่งพุ่งแบบ
บอกด้วยสิไม่รู้
เหยียบ
อ้าวเวรกรรม
เอาแล้วเอาแล้วกำ
เอา
sorry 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 กัมมิกกัมมิกกันนิก
กัมมิกัมมิ
แตงโมอันหนึ่งสิบห้าบาท
กัมมิกัมมิเนี่ย
เย
โอ้
้
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไวอันนี้ไว
โหย ท่านก็รีบจังเลย ท่านนี่คุงยืนได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวละ
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายไปแล้ว
นะ ก็ปกติดิ
ภาพผมเหมือนกันอยู่ตกเหวไปแล้ว
ลอยลอยลงฟ้าเออ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เออคนนี้ก็เหมือนกันเห็นโซล่าลอยได้
เวรกรรม
อ่ะตามคนนี้
ด่านนี้
วิ่ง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 
ไป
ไปแล้ว
วิ่งวิ่ง
แตงโมผมอันนี้
ผมจะไปแล้วผมจะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อันนู้นก็แตงโมของผม
โอ้โหโอ้โห
ของผมมาอยู่ไหน
อ้าวทางลงอยู่นี่
ไปแล้วพี่โดนมา
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไปแล้วไปแล้ว
ตุ๋ยลงไปพอดี
แตงโมผม
go go Power Ranger
อืม
แตงโมผม
นี่
ไม่สนแตงโม
เอาไป
อุ้ยอ้าว
ตรงผมแล้วก็
โมแตงโม
ไอ้ยะ
โอ้คือ
แตงโม
เอาเกต
อย่าง เกณฑ์ล่วงไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ
เวรกรรม
งกงก
ท่านเกณฑ์เหลือคนเดียว
เป็นเกตวิ่งใหม่จ้ะ
ไปเลยพี่เกตงกแตงโม
โอ
วิ่งอากาศด้วย
สายง้ก สำหรับเกม
วิ่งบนอากาศ
สำหรับเกมนี้ก็มีแชมป์ประจำเกมอยู่นั่นก็คือ
ไปเลย
ไปครับ
แบงกาโม
อ่าผมเหรอเวรกรรม
คุณเขาที่หนึ่งตลอด
เออใช่
ไปเลยไปเลยไปเลย
เลยเกตไปเลย
นี่ไงลงลงลงเอี
จุ๋มลงไปพอด
ทันเวอร์
อ
โอเคจะแข่งฉันใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมเล่นเน้นความเร็วก็ได้มา
ยอด
เย้
แบงค์มาไฟกัน
เย้
มาท่าน
เริ่ม
ไปเลยไปเลยเออ
ไป
แข่งกันด่านเนี้ย
โอ้ยกระเด้งกระโดด
เออ ไม่รู้เด้งไปเรื่อยๆก่อน
นี่ไง
โอ้
นี่นี่ไง
โอ้ย
โอ้ย
ไปได้เรื่อยๆว้าถึงก่
โอ้
เรียบร้อย
อนท่าน
ยโอ้โหย
เยี่ย
โอ้ไวจัง
โอ้โหย
ใช่
นี่แหละท่าน
อะไรอะไรพี่เกศ แตงโมดู
ผมบอกแล้วว่าอย่าท้าดวล
เฮ้ยเฮ้ย
ที่
เฮ้ยเฮ้ยมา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 
เอาวะเอาวะ
สอง
แต่ว่ายังไม่ได้แตงโมอะไรไงประเด็น
เอ้ยเอ้ ย
อ้าวที่สามเฉยบ้า
คนได้แตงโมอาจจะได้แต้มเยอะกว่าก็ได้
นี่ไงนี่ไงเออเดี๋ยววิ่งไป ค่อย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 ลงลงลง
พยายามพยายาม
โอ
ปึ้ง
เหยียบเอ้ อ
อืม
โอ
อ่าไม่ตายเล้ยถ้าไม่ตายเลยก็จะได้คะแนนเพิ่มด้วย
ใช่ไม่ตายกับที่หนึ่งก็จะได้เยอะอยู่ครับแต่แตงโมก็เป็นของเสริมเหมือนกัน
ใช่ใช่เป็นเหมือนเงินบวกอะไร
แข่งกันดีกว่าแข่งกันดีกว่า
ได้
แข่งกันดีกว่าได้ไหม
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
นี่ไงนี่ไง
แล้วแล้วแล้ว
แหว
แหวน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 
นแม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 น
ว้ายล่วงล่วง
โอ้ยตาย
เออ
ย่า ที่หนึ่ง
ไว
ไป
จริงแล้ว
กันจ้า
แล้วนี่ไง
ผม
เจ๊ได้เก็บแตงโมเรียบ
ท่านเกมบอกไม่สนใจ
เกต
เกมบุรีทำอะไรเกม
เก็บแตงโมดีกว่า
เกต
บุรีทำอะไร
อันเกตไม่สนความเลยอันเกตเก็บอย่างเดียว
แข่งแข่งแข่งกันไปแข่งกันไป เก็บแตงโมลูกเบลเลอร์ด้วยนะ
ระวังด้วยนะระวัง ไปเลยเกมบุรีไปเลย
อันเล็กก็เอา อันเล็กก็เอา
เดินไล่เก็บอย่างเดียวแล้วแล้วท่านกิ๊บอยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนู้นนะ
โอ้โห
เฮ้ย ไปไงอะ
ค่อยๆเลี้ยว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 
เข้านั่นเตชัน
คลิปอยู่ไหนอะ
เออนั่นแหละทางนั้นแหละ ไปทางนั้นแหละไปทางนั้นแหละรีบไปรีบไป
อย่าย้ายจอไม่ได้
เออ
ตรงมาท่านนั่นแหละลงไป
เออเออไปเลยไปเลยไปเลยนั่นแหละค่อยค่อย้ค่อย
โอ ลุงยิม
เง่
นึกว่ายังอีกไกลโหเอ้ยลุงยิมเมื่อกี้เก็บแตงโมดีกว่า
เยอะ
เย
ไปเล่ย เออหือ เออหือ
สูเลยแตงโมสูเลยแตงโมชิด
มาวิ่งกันดีกว่า
เพราะแตงโมใช่ไหมตกลง
มา
มา
โอ้ย
วันนี้มันโบนัสมันโบนัส
โบนัส
โบนัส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 
ต้องเก็บครับผม
โบนัสไม่เอาโบนัสเก็บแตงโมเดียว
เก็บแตงโม เก็บแตงโมเก็บแตงโมเก็บแตงโม
งั้นไปหาเก็บก่อนโอ้
ว้าว
โอ้โห
อ่ะล่วง
เก็บแล้ว
เจอสวรรค์แล้ว
ด้านล่าง
ก็ล่วง
ครับเจอสวรรค์แล้วครับผมสวรรค์ครับสวรรค์
นี่มีแต่ลูกเบลเลอร์วู้ น้อย
ว้าวว้า
แตงโม
แล้วจะ
วว้าว
แตงโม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 
กลับขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
แตงโมแตงโม
อ๋อนี่ไง
ว้าวว้าวว้าว
ด่านด่านนี้ด่านโบนัสเก็บ
โอ้ว้าวว้าว
มันขึ้นไม่ได้คุณ
แตงโมอย่างเดียว
ไปไง
ท่านตายดีกว่ามันไส้
ไปได้เหรอวะ
แหวบ
เหลือแตงโมไหมเนี่ยโหเก็บกันหมดแล้วอย่างไว
แตงโมแตงโม ลวกแป๊บเออ
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีใครเหลือแล้ว
ไม่เหลืออยู่นี่เก็บละ
เออ
โอ้ย
เออ
หมดแล้วอ่ะ
แตงโมแตงโมโบนัสโบนัสโบนัสเออ
อย่างไว
นี่ก็จะได้คะแนนแค่
เย้
ไปสุดนี
แตงโมเท่านั้น
โอ้โห
้
นำ
ได้กันเพียบ
ยี่ห้า
เอาของครูสี่อัน
เลย
ใช่โคตรพีค
มาโอ้
มาแข่งกันดีกว่า
ไป
เย้ยไปแล้วไปเย้
เฮ้ยโคตรไว
โอ้ยชนเต็มหน้า
อุ้ยอุ้ย
หน่อย
ลูกนี้ลูกนี้ขอลูกนี้ขอเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันมีทางปิดเปิดไปแล้วว
ไปแล้ว
ี
ลูก
กัน
ปืด
นี้สวยลูกนี้สวย
ปืด
ปึ๊บปึ๊
จิบ
เฮ้ยล่วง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 
บปึ๊บปึ๊บ
ลงไปตึ๊ด
หาย
เฮ้ยล่วง
แตงโมลูกใหญ่ๆได้คนแรกแล้ว
อ้าว
ไปแล้ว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 เออ
ไปก่อนว้ายผมลงก่อนนะ
นี่ไง
ท่านคู่ดันนิวไม่เป๊ะ
ทำไมวะ
ท่านเลยไป
แตงโมก็ไม่ได้อะ
เฮ้ยล่วงอีกแล้วโอ้โหโดนดันอะไรวะเนี่ย
เสี้ยวอีกจริงๆเสี้ยวอีกจริงๆ
เวรกรรมไปแล้วโอ้ยชั่ว
เด้งไปเลยเฉย
ท่านนิวไม่เลยที่ได้ไปแล้วเนี่ยอุ้ยเกือบ
นี่ไง
เสียดายมาก
เออทีสี่ก็มา
ใช่
ไปแล้วไปแล้วลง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 
ท่านกิฟอยู่ตรงไหนแล้ว
อุ้ยโคตรไกลอ่ะ
นี่ไงเออ
ไม่ไกลขนาดนั้นท่าน
เฮ้ยถึงแล้วกิฟเนี่ยถึงแล้วตรง
ไม่ไกล
แล้วถึงแล้วถึง
นี้ถึงแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แล้ว
เอาเหรอ
เออ
อืม
ได้เก็บแตงโมบ้างไหมเนี่ยเกมบุรี
คือมันจะมีด่านมันจะมีด่านของอันอื่นๆดักรออยู่ให้มึนด้วย
ถึงโตะ โตะ
เก็บกัน
เออ
ด่านนี้ง่ายวะ
บาน อืม
อ๋อ
นา
ง่ายง่ายง่ายนี่ง่ายอยู่
มีด่านอื่นๆด้วย
มาอืม
นี่ไงแหว
อ๋อ
อืมมา
เอ้ย แวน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 ไปไหนวะ
แหว
เออ เออตรงกลางโอ้ท่านท่านกิฟท่านกิฟแข่งด้วยท่านกิฟแข่งด้วย
แหว แหว
ไม่ผมก่อน
โอ้
โอ้
โดดข้ามหัวไปเลย
ย
เออ
เลย
เอานิ้วคุงเลย
ตายไปเลยโซล่าถุยชีวิตไปเลยเพื่อนถุยชีวิต
คุยชีวิตไปเลย
นี่ทำไมอ่ะใคร
ท่านเกตบอกไม่เป็นไรชีวิตชิวๆเก็บแตงโม
พี่เกสบอกทำไมสบายจังพี่เกส สายชิวสายเก็บแตงโม
ไม่แคร์
แตงโมลูกโตหวาน
เก็บแตงโม
ทุกคนทุกคนวิ่งกันไปหมด
โอ้โห
คนวิ่งกันป่าลาบ
เกสบอกอ่ะหนูมีสิทธิ์เก็บแตงโมแล้วทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นี่ไงหนูได้เก็บอ่า
นะ โอ้
ไม่มีใครเก็บกันเลย
โอ้โห
สบายเลย
สบายใจมาก
ชิวมากโอ้โหเหลือเวลาเยอะเลยเวลาเยอะ
เอาไปท่านเอาไป
ไม่มีใคร ไม่มีใครพยายามเก็บกันเลย
รีบกัน
โคตร
แข่ง
มาก
โหด
วิ่งหนุกกว่า
ใช่
เออได้หนึ่งเองผม
เผื่อมีคนพลาดอะไรแบบนี้
โคตรเสียใจ
โอ้ไปต้นสิบสองเนี่ย
ไป
วิ่งกันดีกว่า
อืม โอ
โอ้อันนี้เร็วอันนี้เร็วไปจะล่วงอันนี้เร็วไปจะล่วง
้ ยังยังยังคุม
ยังยังยัง
อย่าวิ่งกัน
ได้อยู่
ยัง
เอา
แล้ว
ย
นี่ไง
โอ้ยคุณแบงค์
หาเอาอยู่ตรงไหนยังหาไม่เจอเลยมันมันได้อย่างนี้โอ้โอ้โอ้
ไปแล้ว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  โอ้โห
โอ้โห
โอ้โอ้ย
โอ้ยล่วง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 โอ้โห
โอ้รอด ท่านนิวลาดไป
เจอ
คุณดิวอะไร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 
มันเลื่อนไปเลื่อนมาน่ากลัวมากเมื่อกี้
เฮ
เฮ้ย้
ย
โอ้ยบินไปเกนจิ
ท่านเกตยังคงไล่เก็บลูกแตงโมลูกใหญ่ๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ้า
หลบด้วย
นี่ไงโอ้โหล่วงอีกแล้วมาโถเอ้ย
โอ้ย
ยังไม่ใครเข้าอีกเหรอเนี่ยเวรกรรม
ตายดีกว่าเออ
เข้าแล้วครับเอ้ย
โอ้ย อ่ะเข้าเร็วๆก็ได้ฮะ
ค่อยๆไปท่านค่อยๆไป
ใจร่มๆใจร่มๆ
ค่อยๆไปไม่ทันแล้วเวลา
เข้าเข้าเข้า
ใจร่ม
หมดแล้ว
เข้า
โอ้โหเกมบุรีเข้าแล้ว
เวลาอีกสิบวิสุดท้ายท่าน
โคตรลุ้นเลย
เออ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 
นี่ดูความเร็วท่านนิวคุง
โอ้เออ
เออ
ไปอย่าง
เออ
เฮ้
นี้แหละ
เออ
ย
โอ้โห
เร็วก็เร็วได้
เราต้องเก็บเยอะๆแตง
กูตายคนเดียว
เก็บไปท่าน คุมมันดีวิ่งต่อ
มันดีที่มี
โอ้
โอ้
รู
อันนี้
ยวะเนี่ยไม่รู้ว่าวิ่งไปก่อนโอ้ยโอ้ยวะเนี่ย
นี่อันนี้มันดวง
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้รู้รู้
เอ้ยเวรกรรมหารู้ไม่เจอหารู้ไม่เจอเจอแล้ว
หารู้ไม่เจอ
เออเอาอะไรแล้วท่านเออ
โอ้ย
หม
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แวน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 
อน เอ้ยเอ้ยเวรกรรมเวรกรรม
ค่อยๆเป็นค่อยๆ
ไปแล้ว
เวรกรรม
ไปนะเรา
เวรเอ้ย
ไปไม่เจอเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้ชิบหายเลยป้ายอ่ะ
เวรกรรมเอาตายเหมือนกันท่าน เวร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 
มาตามคุณแบงค์
เออ
รูอยู่ไหนรูรูรู มันต้องเลยผมติดแล้วอ่ะแพ้แน่
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
รอบนี้
ค่อยๆ
นี่ไง
ท่านเข้าไปก่อนเลย
เป็นค่อยๆไป
ไปเลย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 
แกแกเก็บอีกเดียว
อืมท่านเกตดันเดินไล่เก็บอยู่ น้อยแน่
ไปไหนวะเนี่ย
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวไปไหนวะ
อย่าพึ่งไป
โอ้โหทางไกลมาก
เอา เอ้ยล่วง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 โอ้
ยังไม่ถึงกันอีกเหรออ้าวแล้วทำไมผมยังคงถึงก่อนอยู่ดีแล้วคุณฟัง
เมื่อกี้เก็บเป็นแตงโมไงนึกว่าคุณแบงค์อยู่ไกล
อ๋อ เวรกรรม แล้วคนอื่นๆไปไหนกันหมดตายหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยเราวิ่งไปไม่ได้อ่ะ
อ่าตายแล้ว
อยู่
เวรกรรม
เอาเอาพี่เกดอะไร
เก๊ก่อนข้างบน
เดี๋ยวท่านท่านเกตขึ้นไปทำอะไร
พี่เกดลากข้าง
ที่แก
ตรงนั้นน่ะ
บนเลยนะ
เก็บ
เกดอยู่
ทำได้ยังไงขึ้นไป
เฮ้ยเราไปไม่ได้ทำไงดี
อ๋อตรงนั้นเหรอ อ๋อถ้าถ้ากิ๊บไม่ผ่านตรงนั้นมันจะติดอยู่ตรงนั้นแงกเลย
ค่ะ
ตายตาย
ต้องตาย
เวรกรรม
กันหมดเอา
ใช่มันจะกลับมาใหม่ไม่ได้เลย
ตายกันหมดยกครัวเลยเนี่ยความโหด
อ่ะยิ่งใหม่ยิ่งใหม่
เอาเวลาเราเน้นเก็บ
ไป
ไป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 
แตงโม
วอน
แวนแวนแวน
นี่ไง
เวิร์บ
แวนแวนแ
แมน
อย่า
วนแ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 วน
แมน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 นี่ไง
หน่อยด้วยไหน
เก็บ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 
ฮึบเออ
ไปไหนวะซ้ายขวาไอ้
อีก
สายชิวสายชิว
โย้ยไอ้เจ้าไอ้ติดกลางหน่อยมาแล้ว
เอาเก็บบุรีก็เก็บไปแล้วเดินเก็บเลย
อ้าว ท่านนิวเก็บแตงโมให้ผมลงกันนะ
อึ๊บ
เออไปเลย
ไป
เออ
นี่ไง
เอาใครลงไปแตงโมไปเชฟ
เอาเฮ้ยเวรกรรมล่วงเฉย
อ้า
ท่าน
อ้า
ตรงกลางมีรู
เป็นไรเกมบุรีเป็นไร
หลอกรูไปแล้ว
ไม่รู้ว่าโดนัทมีรูตรงกลาง
เย้
กระนาดไปเรือตรงกลางเย้
โดนนั้นมีดวงกลางเฉย
เท่านั้นมีรูตรงกลาง
เพลงขังพี่ลิง
เย
อืม้
เอ้ย
ตุยกันไหมจ้าเรามาตุยกันไหมจ้าเรามาตุยกัน
ไปท่าน
เฮ้ยอ้า
ไหม
อะไรท่าน
อ้า
เวรกรรม
คุณกิฟต์แบบกด ไปข้างหน้าอย่างเดียวใช่ไหมไม่ได้กดไปฝั่งขวาด้วยมันก็เลยกระเด้ง
ใช่
ได้
ไปเลยไปเลยเกมบุรีค่อยๆไป
เนี่ย
ไป
สู้สู้
พอ
ท่าน
สู้สู้
พอพุ่งไปสุดสุดเนี่ยกดขวาเนี่ย
เวรกรรม
เออนั่นแหละ
มอง
โดล่าเรียบร้อย
ทำไม
เนี่ยขวาแน่โซละ
กดขวาแล้วมันออกไปเลย
ขวาไงโดล่ากดขวากด
ใช่กดขวา
ต้อง
ขวาของมึง
ไงท่าน
ต้องเอียง
เนี่ยขวา
ท่านโซล่า
เมาส์เอียง
ของมึงเลย
ท่านพลาด
เมาส์อ่ะ
ทำไมมันนิ่งอยู่ได้อะ
ความผิดมึง ความผิดมึงเลย
ใช่ความผิดท่านโซล่า
โหดร้ายโซล่าทำไมหลอกเราอย่างนี้
เฮ้ยบังผมอย่าบังผมผมไม่มองเห็นข้างหลังมันข้างหลังบ้านอีกแล้ว
ไม่รอท่านกิฟ เวรกรรม เกิดอะไรขึ้นใครบังกัน
คนร้ายในคดีฆาตกรรมนี้คือใครกันแน่
อ๋อโอเค
เกมบุรีจะเอาอะไร
เฮ้ ยไม่หล่นไม่หล่นนะ
เออครูเออเอองก
ตอนนี้ยังไม่มีใคร
นี่
งกอ้า
ล่วงไปล่วงไปนีโง่
เก็บแตงโมบ้างดีกว่า มีใครมากันยังยังเราเก็บแตงโมต่อไป
คุณแบงค์
เนื้ออะไรเหรอ ทุกคนตายหมดแล้วเหรอ
อ่า
จริงดิ อ้าวไม่ท่านนี้คงเข้าไปแล้วเหรอเอาเวรกรรมผมไม่เห็นโอ้โหจะเก็บ
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
แตงโม นึกว่ายังมาช้ากันเวรกรรม
เฮ้ยเฮ้ยล่วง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 
เอาแล้วจะตกทำไมนักหนาโว้ย
เออ
เวรกรรมเอ้ยผมพลาด
ทำไม
ไปเลยตัวลูกโชว์เจไฟเตอร์
จะไม่ทันเวลาเอาเนี่ยชิบหาย เร็ว
สู้ๆคุณแบงค์
นี่ไง
มัน
ไม่ทัน
แมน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 
ตก ไม่รู้ว่าไปแล้ว
นี่ไงนี่ไงไปแล้ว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 
แตงโมรอดเลย
โอ้โห โอ้โห
แตงโมลูกใหญ่
เฮ้ยเราปีนไม่
โอ้โห
ล่อตาล่อใจ
ขึ้นน่ะมันมีวิธีเร่ง
หก
speed ป่ะแบบกด
ห้าสี่
shift วิ่งอะไรเงี้ย
อ่า
สาม
ยิงไม่
อ่า
สองหนึ่งเออไปละ
ได้ ดูดูตัวรอดไปไหน
เอ
ได้พอดี
รอดไปไหน
อ
โอ้ยเกือบไม่
ทำไมเราติดขอบเราโดดวิ่งเท่าไหร่ก็กระโดดไม่ขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่เกตก็ติดเหมือนกันสามรอบ
ตรงไหนอ่ะ
เอ๋ ต้องกดคลิปหรือเปล่าท่าน
ตอบ
มันมีกด shift หรอ
ชิปได้ด้วยฮะชิปนี่ต้องไม่ใช่ไม
คิดได้เหรอไม่เคย
ผมก็
ไม่มี
คิดได้
ไม่รู้นะผมก็ลองกดดูไม่รู้มันได้เปล่า
ค่าอะไรนะคะท่านแบงค์
ไมครับเหรอท่าน
โอ้ยโดนดัก
เวรกรรมระวังโดนผลักระวังโดนผลักโอเค
โอ้
ผักมีประโยชน์ป่ะท่านผักมีประโยชน์ป่ะท่านแบงค์
เราไม่โดนผลักเพราะเรากินเนื้อ ใช่ไม่มีประโยชน์เราต้องกินเนื้อ
ประโยชน์มากเลย
มีประโยชน์มากเลยฮะโอ้โหนี่ไงผมล่วงเลยผักมีประโยชน์
เนี่ย เออ เจ้าสวัสดีครับผม
ไปผมไปกันแล้วสวัสดีครับไปแล้ววิ่ง
ดีครับไม่ รอดเลยคุณแบงค์
เสียไว้อีกแล้ว
นี่ไง ไปอีกแล้วไปอีกแล้วนี่ไง
ทำไมโปรจัง
ไปแล้ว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 มึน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 
ใช่
คุณแบงค์เอาด่านเขียวไหมพี่โรดิ
เฉพาะเกมนี้ท่าน
โอเคโอเคโอเค
คุณคิด
นี่นี่เดินไปเดินไปเดินไปค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ท่านกิฟทำอะไรอยู่
คือชนะแล้วเก็บ
อ้าวทะลุไปแล้วไม่ออก ทะลุแล้วมันไม่ให้เข้า
แหว ดนี่ไง แตกซ่าน
โอเคท่านกิฟท่านโซล่ายังงงพุ่งพุ่งทะลุเข้าเส้นชัยแล้วมันออกไปเลย มันไม่ได้เข้า
เกมเวลาหมดนะ
รีรีบไปเลยเกมบุรี
ท่านเกมเวลาหมดหกห้าสี่
กิฟเวลาไม่ทันแล้วกิฟ
อ้า
สาม
ไปเลย
สอง
เออ
หนึ่งได้อยู่
โอ้ยเชียร์เชียร์เชียร์
แต่ท่านโซล่านี่อะไร
เอาโซล่านี่อะไรเนี่ย
ตัวละถุงชีวิตใช่ไหมเพื่อนถุงชีวิตใช่ไหม
เข้าเส้นชัยไปแต่มันไม่ให้เข้ามันทะลุออกไปเลย
อ้าว
ด่านสุดท้ายเลย
เรียบร้อยเลยเวรกรรม
โคตร โคตรจะถุยเลย
ออกเลยออกเลยใครซ่า
อันนี้ก็คือเกม Galaxy
โอเค
อ่ะจบแล้วเหรอ
นะครับผม
เดี๋ยวติด
อืม
คืออะไรวะ
คุณนิวกดกดข้างล่าง
เดี๋ยวติด
กดออกกดออกกดโอเคครับผม
ออกเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวมันบั๊ก
อะไรวะในเกมนี้
โอเค สำหรับวันนี้เราก็สนุกสนานกันมามากพอนะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับบ๊ายบาย
ครับ
โคตรงงค่ะ
ดีครับ
บ๊ายบา ย <laughs>